ไมค์จะส่งเวทีต่อให้กับผู้ปราศัยคนต่อไป ผู้ปราศัยคนต่อไป เป็น โอ้โห นี่เรียกได้ว่าเป็นคนที่คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เป็นพิเศษเลย เขาคืออดีตศิษย์เก่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ คดีมาตรา 112 ถือว่าเป็นผู้ที่คุ้นเคยนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้คนที่มีประสบการณ์มาพูดหน่อยดีกว่าว่า การที่อยู่ในนั้น มันถูกต้องมันผิด แล้วมันย่ำแย่อย่างไร ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ Aekachai Hongkangwan ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล โอเคหวัดดีครับผมก็ ในฐานะศิษย์เก่า เคยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 54 จำได้เลยว่าครั้งแรกในชีวิต ที่เข้ามาอยู่ที่นี่ ตอนนั้นก็คือประมาณเดือนมีนาปี 54 ตอนนั้นผมก็คือเอาตอนนั้นมันคือหลังเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี 53 แล้วก็มีการจัดชุมนุมย่อยๆของกลุ่ม แดงสยามจำได้ว่าตอนนั้นจัดที่แถวอนุสาวรีย์ทหารอาสาใกล้ๆกับสนามหลวง แล้ววันนั้นผมก็เอา เอกสารวิกิลีกส์แล้วก็ VCD นะครับไป ขายในม็อบนั้น แล้วปรากฏว่าถูกจับ และนั่นเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักพิษสงของม.112 ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่า 112อ่ะคือรู้ว่ามีกฎหมาย 112 แต่ไม่นึกว่าโทษมันจะหนักถึงขนาดนั้น เราคิดว่าอ๋อโดนจับเอาเหอะใช่ไหมเดี๋ยวไปโรงพักก็จ่ายค่าปรับแล้วก็กลับบ้าน ตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยนะ ไม่คิดว่าจะหนักถึงขนาดนี้ จนกระทั่งตำรวจเขาทำคดีเนี่ยนะเราก็ถามตำรวจหลายครั้งนะวันนั้นตอนคืนนั้นนะที่อยู่ในสอนอน่ะก็คือตำรวจเขาจับแบบเงียบๆเขาไม่ต้องการให้คนรู้ แต่โชคดีว่าพอดีตอนนั้นน่ะมี ในม็อบเสื้อแดงมันมีคนเห็นคนหนึ่งเป็นพ่อค้าที่ขายของอ่ะแล้วเขาเห็นว่าผมถูกตำรวจจับเขาก็เลยไปแจ้ง นักข่าวแจ้งอะไรปรากฏว่าพอนักข่าวไปตำรวจเขาก็คุยกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยทำไมมันนักข่าวรู้ได้ไงวะอุตส่าห์จับมาแบบเงียบๆแล้วอ้าวเฮ้ย ก็เลยโชคดีนะไม่ได้ถูกอุ้มหายเหมือนอย่างหลายๆเคสที่โดนจับ112แล้วอุ้มหายไปจำได้ว่าวันนั้นที่โดนจับคือวันที่10มีนาปี54วันนั้นเป็นวันพฤหัส พอจับเสร็จแล้วพอปรากฏว่านักข่าวรู้เข้ามาทำข่าวแล้วนักข่าวเขาเอ๊ะตำรวจก็เลยพาขึ้นรถหนีออกทางด้านหลังเพราะว่าจะพามาที่บ้านมาค้นที่บ้านต่อแล้วมาค้นแล้วก็มายึดคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นของผมไปเอาไปเป็นหลักฐานพอวันรุ่งขึ้นเป็นวันศุกร์เขาก็เลยเอาผมไปแถลงข่าวที่บกน.1 ตอนนั้นมีจำได้ว่ามี ผู้การหูดำ ไปมาแถลงข่าวด้วย แล้วคืนนั้นก็เลยถูกส่งมาที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพตอนนั้น ผมถามตำรวจตั้งแต่สน.แล้วบอกว่าถ้าจะประกันตัวเนี่ยเท่าไหร่ ตำรวจก็ไม่ยอมบอกคืนนั้นอ่ะวันที่10ทั้งคืนไม่ยอมบอกผมถามตั้งเป็น10รอบได้อ่ะเขาก็ไม่ยอมบอกค่าเดียวว่าเขาจะประกันตัวได้เท่าไหร่ตอนนั้นเราก็คิดในใจแล้วว่าโอ้โหข่าวนี้หนักแน่เลยว่ะคงไม่ใช่แค่ปรับละคงต้องหนักแน่ จนกระทั่งพอถึงตอนเช้าวันที่11ก็โทรบอกป้าว่าเอ้ตอนนั้นยังไม่ก็ถามตำรวจอีกเหมือนเดิมว่าตกลงประกันตัวใช้เงินเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมบอกพอไม่บอกก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่กันแน่จนกระทั่ง วันนั้นถึงประมาณเวลาบ่าย 2ของวันที่11นะตำรวจถึงยอมบอกว่าต้องใช้เงินประกันตัว 500,000 ผมก็บอกว่าโอ้แค่นี้ต้อง 500,000 เชียวเหรอ เขาก็บอกว่าได้ประกันตัวก็โชคดีแค่ไหนแล้วคนอื่นนะไม่ได้ประกันนะแล้วก็เลยตอนนั้นบ่าย 2โทรไปบอกที่บ้านว่าให้เตรียมว่าเนี่ยถูกจับ แล้วป้ามาก็บ่นใหญ่เลยบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมต้องโดนจับแล้วทำไมต้องประกันตัวตั้ง 500,000 ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็บอกว่าต้องไปที่ศาลแล้วพอไปที่ศาลนะวันนั้นก็คือแน่นอนแหละมาคุณไปบอกเอาตอนบ่าย 2ของวันศุกร์สังเกตนะวันศุกร์ประจำเลยทำไมชอบจับวันศุกร์ก็ไม่รู้ เป็นบ่าย 2ของวันศุกร์ ซึ่งแน่นอนมันไม่มีทางเตรียมเงิน 500,000 ทันนะก็เลยถูกส่งเข้ามาเรือนจำเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถูกส่งเข้ามาที่นี่ เป็นอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องมาอยู่ที่นี่ พอเข้ามาอยู่ที่เนี่ยก็ถูกค้นตัว ต้องแก้ผ้าหมดเพื่อตรวจทุกอย่าง นะเพราะเขากลัวเขาอ้างว่าเขากลัวว่าจะพกอะไรเข้าไปในเรือนจำพอผ่านไปแล้วก็เข้าไปอยู่ คืนนั้นทั้งคืนบอกเลยว่านอนไม่หลับเลยเพราะปกติเป็นคนที่แบบไปนอนต่างสถานที่แม้แต่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปนอนโรงแรมหรือไปเข้าค่ายอะไรก็ตามก็มักจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะมันไม่คุ้น คืนนั้นนอนไม่หลับมันไม่ใช่แค่ไม่คุ้นอย่างเดียวมันเปิดไฟทั้งคืนซึ่งมันไม่เหมือนคนทั่วไปปกติอยู่บ้านเนี่ย ไม่ได้เปิดไฟปิดไฟมืดๆพอเปิดไฟทั้งคืนมันด้วยความไม่คุ้นและทั้งร้อนเพราะตอนนั้นมันคือเดือนมีนาร้อนมาก ปกติก็คือเปิดแอร์นอนแล้วพอมันไม่มีแอร์แล้วทั้งร้อนทั้งเปิดไฟแถมยังคนนอนข้างๆอ่ะก็คือ นักโทษที่เข้ามาใหม่พร้อมกันอ่ะวันนั้นเข้ามาสักประมาณ10กว่าคนได้ ถูกส่งมานอนห้องแรกคือห้อง13นอนด้วยกันแล้วปรากฏว่าไอ้คนที่นอนข้างผมเนี่ยคนหนึ่งก็กรนเสียงดังมาก อีกคนหนึ่งก็โอ้โหนอนแล้วอ้าแขนแล้วกลิ่นเตาแรงมากจนแบบนอนไม่ได้เลยทั้งร้อนทั้งแสบตาทั้งเหม็นแล้วทั้งเสียงกรนคือนั้นนอนไม่หลับเลยทั้งคืนแบบโอ้โหแบบคือแย่มากไม่คิดว่าจะเจอสถานแบบนี้ แล้วพอวันรุ่งขึ้นเป็นวันเสาร์พอวันเสาร์ญาติก็ไม่ได้มาเยี่ยมไม่มีใครมาเยี่ยม ตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรเลยไม่คิดเลยว่าจะโดนอะไรแบบนี้พอแล้วแถมเป็นวันเสาร์ด้วยแต่โชคดีไม่รู้ดิเหมือนมีอะไรโดนใจพอดีว่ามีนักโทษบางคนเขาเห็นเราเขาก็หยิบยื่นความช่วยเหลือเราทั้งที่เราก็ไม่เลยรู้จักกับเขาเลยแต่เขาก็อุตส่าห์ช่วยเหลือมีแนะนำว่าต้อง เอาวันแรกผมจำได้ว่าผมคืนนั้นน่ะเข้ามาเรือนจำผมไม่มีอะไรเลยนะผมต้องแปรงฟันเนี่ยผมต้องไปขอยาสีฟันเขาแปรงก็ไม่มีต้องใช้นิ้ว ถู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 ฟันน่ะนั่นแหละอย่างนั้นน่ะวันแรกเลยแต่พอวันเสาร์เนี่ยมันก็มีคนมาช่วยเหลือให้ยืม แปรงสีฟันให้ยืมยาสีฟันมาใช้สบู่ไม่มีนะครับพอดีช่วงนั้นเรือนจำเขายังมีสบู่ขวดสบู่เหลวให้อาบอยู่ผมก็ใช้สบู่เหลวเขาอาบน้ำแต่ซักผ้าเนี่ยต้องซื้อผงซักฟอกเองแล้วผมก็ไม่มีผงซักฟอกผมก็ต้องใช้สบู่เหลวอันนั้นมาซักผ้าแทน คือวันแรกนั้นไม่มีอะไรเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เป็นอะไรที่แบบไม่คิดไม่ถึงว่าจะต้องมาอยู่ในสถานที่นี้ แล้วพอวันนั้นอยู่นะเราขึ้นมาเนี่ยเราก็มาคิดในใจว่าแบบ เราก็คิดเหมือนกับว่านี่เราฝันไปหรือเปล่า แบบไม่อยากจะเชื่อว่านี่มันชีวิตจริงเหรอที่เราจะต้องมาอยู่ที่นี่ จนกระเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่มีใครมาเยี่ยมเลยก็พอดีโชคดีว่ามีคนมามีนักโทษด้วยกันที่เขาเอื้อเฟื้อให้ความช่วยเหลือเราจนกระทั่งวันจันทร์ เนี่ยตอนนั้นเราก็คิดอยู่แล้วว่าคงไม่มีใครมาเยี่ยมหรอกเพราะป้ามาก็แบบแก่แล้วอายุตั้ง จะ80แล้วอ่ะไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องทรงเรื่องศาลเขาจะต้องมาเยี่ยมไงซึ่งว่าเขาไม่รู้เรื่องหรอกคงไม่ได้มาเยี่ยมแล้วล่ะ ปรากฏว่าประมาณสายๆ10 โมงมันก็มีเสียงประกาศเยี่ยมญาติ แล้วเรียกชื่อเราเราก็เฮ้ยใครมาเยี่ยมวะ พอไปรับใบเยี่ยมญาติปรากฏว่าเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมไม่รู้จัก ใครไม่รู้แต่เอาเหอะมันมาเยี่ยมก็แสดงว่ามันรู้จักเรา อ่ะก็ออกไปเหอะ ปรากฏว่าพอออกมาเยี่ยมญาติผู้หญิงคนนั้นเป็นนักข่าวของสำนักข่าวประชาไทย เขาก็แนะนำตัวบอกว่าเนี่ยเขารู้ข่าวว่าผมโดนจับ112ก็เลยมาเยี่ยมและเขาก็เอื้อเฟื้อด้วยการซื้อของเยี่ยมมาให้เพราะเขารู้ว่านักโทษที่โดนเนี่ย เข้ามาไม่รู้จักใครเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยก็เลยซื้อของใช้จำเป็นสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้มาเยี่ยมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเขาถามผมว่า ผมมีทนายอย่าง ผมบอกไม่มีเพราะว่าผมไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่นึกว่าจะโดนเข้ามาในนี้ด้วยซ้ำเขาบอกเขามีแนะนำมีทนายคนหนึ่งแนะนำมาให้เอาไหม เขาบอกชื่ออานนท์นำพา นั่นแหละท่านเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่อนี้ ตอนนั้นผมไม่รู้จักหรอกอานนท์นำพาคือใครไม่รู้ มันเหมือนอย่างกับคนที่แบบเรือแตกอยู่กลางทะเลอะอะไรลอยมากูคว้าหมดอะไม่คิดหรอกว่ามันคืออะไรมีคนมาเยี่ยมอ่ะมังมากูเยี่ยมรับเยี่ยมหมดกูไม่รู้หรอกใครบอกว่าใครเป็นทนายให้กูรับหมดไม่รู้ว่าใครอ่ะเอามาก่อนอะยังไงก็ต้องเอาไว้ก่อนแล้วก็บอกเขาบอกว่าชื่ออานนท์นำพารู้จักไหมผมว่าไม่รู้จักแต่ว่าถ้าเขาเป็นทนายแล้วเขายินดีช่วยผมก็โอเค และนั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมรู้จักอานนท์นำพาแล้วปรากฏว่าวันนั้นวันจันทร์ ผ่านไปหลายวันจนกระทั่งถึงวันศุกร์ ปรากฏว่าอานนท์นำพามาเยี่ยมผม ตอนนั้นตีแกไม่ได้ตีเยี่ยมผมคนเดียวแกตีเยี่ยมพร้อมกันหลายคนก็คือ112ทั้งหมดตอนนั้น112อ่ะตอนที่ผมอยู่ตอนแรกอ่ะผมอยู่แดนหนึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมี8แดนผมอยู่แดนหนึ่งเพราะว่าคนที่เพิ่งเข้าอ่ะ2 อาทิตย์แรกจะต้องอยู่แดนหนึ่งก่อน ตอนนั้นแดนหนึ่งมีแค่นักโทษ112มีแค่ผมกับคุณวราวุฒิฐานังกรก็ถ้ามีนิกเนมก็คือ สุชาตินาคบางไทรคงจะรู้จักกันในชื่อนี้ถ้าพูดวราวุฒิฐานังกรอาจจะไม่รู้จัก แล้วส่วนคนอื่นๆตอนนั้นก็จะมีอากง แล้วก็ พี่โหนมเรดนนท์ แล้วก็ วันชัยแซ่ตันมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่พวกนี้คืออ๋อแล้วก็มี สุรชัยแซ่ด่านตอนนี้พวกนี้ตอนนั้นพวกนั้นเขาอยู่แดนอื่นกันหมด มีแดนหนึ่งแค่ผมกับสุชาตินาคบางไทรแล้วผมมีโอกาสได้คุยกับคุณสุชาตินาคบางไทรก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมโดนคดี112เขาก็บอกว่าเขาก็โดน112แล้วผมก็คุยกับเขาว่าเนี่ยตอนเนี้ยคุยกับทนายแล้วเขากำลังจะทำเรื่องประกันตัวให้ คุณสุชาติแกก็บอกว่าแกก็ส่ายหัวแกบอกว่าไม่มีทางได้ประกันหรอกคดีนี้ จนกระทั่งผมอยู่ไปสักพักหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งผอ.เรือนจำเรียกผมคนเดียวเลยส่ง พี่เลี้ยงมาเรียกผมตอนนั้นก็ผมก็สงสัยว่าทำไมต้องเรียกผมไปคนเดียวเขาบอกมีเรื่องจะคุยด้วย ปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องของผอ.เขาก็ถามว่าผมเนี่ยไปทำอะไรมาโดนคดี112เนี่ยผมก็เล่าให้ฟัง เขาก็บอกผมว่าอย่าบอกใครนะว่าผมโดน112ผมถามว่าทำไม เขาบอกว่าตอนนั้นยุคนั้นมันเป็นยุคของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาบอกว่าในนี้มันมีนักโทษบางคนที่แบบ คลั่งเจ้าอ่ะถ้าเขารู้ว่าผมโดน112เนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจแล้วอาจจะทำร้ายร่างกายผมได้เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไม่ต้องพูดนะว่าผมทำว่าโดนคดีอะไร ก็เลยโอเครู้แล้วไม่พูด จนกระทั่งถึงวันศุกร์ อานนท์มาตีเยี่ยมตอนนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยเขายื่นไปแล้วนะเดี๋ยวจะรู้ผล ก็ลุ้นไปปรากฏว่าพอตอนบ่ายๆเย็นๆน่ะนะเขาก็บอกว่าเนี่ยรู้ผลแล้ว ว่าได้ประกันซึ่งตอนนั้นน่ะเขาบอกเลยเขาดีใจมากเพราะว่าเขาทำคดี112มาหลายคดีไม่มีใครได้ประกันตัวเลยแม้แต่คนเดียวผมเป็นคนแรกที่โดน112แล้วได้ประกันตัวเขาเป็นคนประกันตัวแล้วได้ประกันตัวตอนนั้นเขายังแปลกใจเลยว่าทำไมผมถึงได้ ผมบอกว่าที่สน.ผมมีคุยกับทางตำรวจไว้แล้วว่า จะขอให้ช่วยประกันตัวให้หน่อยซึ่งเขาก็โอเคเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะอนุญาตให้ประกันตัวได้แต่กว่าจะได้ประกันตัวเขาปาเข้าไปตั้งวันศุกร์ แล้ววันนั้นก็เป็นครั้งแรกได้ออกจากเรือนจำเท่ากับใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำแห่งนี้8วันเต็มๆซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้อยู่เรือนจำแล้วเป็นอะไรที่หลายๆคน ไม่คิดว่าผมจะได้ประกันตัวมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยทำไมได้ประกันตัวแม้แต่อานนท์เองก็ยังสงสัยว่าทำไมผมได้ประกันตัวผมก็บอกว่าไม่รู้อ่ะก็เขาให้ประกันก็ดีแล้วก็ออกมาก็ถูกแล้วดีแล้วจะได้สบายดีกว่าอยู่ในนั้น แล้วก็บอกว่าพอได้ประกันตัวแล้ว ผมก็สู้คดี คุณอานนท์นำพาแกเป็นทนายให้ผมในคดีนี้ก็สู้คดีอยู่ประมาณ2ปี ก่อน ตอนนั้นวันตัดสินก็คือวันที่28มีนาปี56ก่อนที่จะถึงวันที่28เนี่ยประมาณ1เดือนเนี่ยศาลเขานัดแล้วว่าให้มาฟังคำพิพากษาวันที่28มีนา56ก่อนที่จะถึงวันพิพากษาเนี่ยมันก็มีคนมาคุยกับผมคนหนึ่ง เขาแนะนำให้ผมหนี เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเรื่องลี้ภัยให้ผมไปยุโรป ไปสวีเดนนะผมบอกว่าผมไม่เอาเขาทำหน้าแปลกใจมาก ก็ไม่เอาจริงๆอะไม่รู้จะหนีทำไมอะคือผมคิดในใจอยู่เสมอว่าคนเราถ้าหนีนะมันต้องหนีไปตลอดชีวิต ถ้าคุณติดเนี่ย ผมก็เห็นเขาก็ตัดกันมา5ปีสารภาพครึ่งหนึ่งแต่ผมไม่ได้สารภาพนะสารภาพครึ่งหนึ่ง2ปีครึ่งอะอย่างผมอย่างมากก็ไม่เกิน5ปีอะก็แค่นั้นนะมัน ผมว่ายอมติด5ปีดีกว่าหนีแล้วมันต้องหนีตลอดชีวิตอ่ะมันไม่คุ้มเลยอ่ะผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่หนี ซึ่งทำให้เขาแปลกใจ แต่ก็ไม่รู้ผมก็ยืนยันว่าผมไม่หนีแน่นอนจนกระทั่งถึงวันพิพากษาปรากฏว่าศาลก็ตัดมา3ปี4เดือนลดโทษให้1ใน3คือผมไม่สารภาพแต่ให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษให้1ใน3เหลือ2ปีเหลือ3ปี4เดือน พออยู่ที่นี่ตอนแรกก็ทางทนายอานนท์เขาก็ตอนนั้นทนายอานนท์เขายังไม่ใช่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนตอนนั้นแกอยู่กับเพื่อนแกอีก2 คน นะตั้งชื่อว่าอะไรสำนักงานราษฎรประสงค์ เพราะว่าเป็นหลังจากเหตุการณ์ปี 53 ก็คือเหตุการณ์ถนนราชประสงค์แกเลยตั้งสำนักงานราษฎรประสงค์ อยู่แถวแถวใกล้ๆศาลอาญาเนี่ยแหละเคยไปหาหลายครั้งเพราะว่าตอนนั้นก็คือต้องทำคดีก็เลยต้องคุยกับแก แล้วพอตอนที่ผมเข้าไปในคุกอ่ะตอนนั้นก็ยังเป็นสำนักงานราษฎรประสงค์อยู่จนกระทั่งพอผมอยู่พอวันที่ 28 มีนาศาลตัดสินจำคุก3 ปี 4 เดือนผมเข้ามาอยู่ในนี้ทางอานนท์เขาก็พยายามจะทำเรื่องประกันตัวให้ผมแต่รอบนี้ไม่ประกันไม่ได้แล้วก็คือผมคิดว่าคราวที่แล้วเขาคงผิดคาดว่าได้ประกัน พอคราวนี้ไม่ได้ประกันเลยไม่ให้เลยเพราะว่าคนอื่นก็ไม่มีใครได้พอเข้ามารอบสองเนี่ยมันเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนั้นเขาก็คือนโยบายให้นักโทษ112ทั้งหมดเนี่ยมาอยู่รวมกันในแดนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีโอกาสได้พบกับสุรชัยแซ่ด่าน สมยศพฤกษาเกษมสุขหนุ่มเลศนนท์แล้วก็วันชัยแซ่ตัน แล้วก็ โอเล่ยุทธภูมิม่านนอกตอนนั้นมีไม่กี่คนได้เข้ามาอยู่ ตอนนั้นโดน1-2มีประมาณ 5-6 คนเท่านั้นเองช่วงนั้นคือช่วงปี 56 ตอนที่อยู่ครั้งสองเนี่ยเราทำ คือคราวแรกที่อยู่มันปี 54 อยู่ 8 วันมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกพอเข้าใจแล้วพอรู้ตัวแล้วว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไม่เหมือนในตอนปี 54 เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คิดไม่เตรียมตัวไม่อะไรเลยเพราะไม่รู้เลยว่าจะต้องอะไรแต่คราวนี้เรารู้แล้วว่าคงจะทำใจไว้แล้วว่าจะต้องได้เข้าคุกแน่ๆแล้วก็เตรียมใจเตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วว่าอะไรก็เลยไม่ตื่นตระหนกเท่ากับครั้งแรก จนกระทั่งพอเข้ามาอยู่เนี่ยก็ได้รู้จักทางคุณสุรชัยแซ่ด่านเอ่ยสมยศพฤกษาเสริมสุขเอ่ยได้มาอยู่ในแดนหนึ่งด้วยกันพอมาอยู่ในแดนหนึ่งด้วยกันก็ ค่อยๆปรับตัวได้แล้วไม่หนักเข้ากับคราวที่แล้วเพราะคราวนี้มันตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาเยี่ยมบ่อยๆทุกวันจองไว้รอบ9ก็เลยทำให้มีคนมาเยี่ยมตลอดเลยไม่ค่อยมีปัญหา แต่ที่มันหนักสุดก็คือตอนปี 57 ตอนที่มีการรัฐประหารเดือนพฤษภา ตอนนั้นแหละก็คือหนักเลยพอจากที่คนมาเยี่ยมหายทันทีกระทันหัน ไม่คิดมาก่อนว่าแบบจะมีเหนือความคาดหมายว่าจะมีการรัฐประหารแล้วก็เลยทำให้พวกเสื้อแดงหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถมาเยี่ยมได้บางคนเขาก็หนีเขาก็กลัวว่าจะโดนคดีอะไรอย่างนี้ก็เลยหายไปเลยช่วงนั้นก็เลยกลับมาลำบากอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยม ของฝากอะไรก็ไม่มีก็เลยอยู่แต่โชคดีอย่างหนึ่งว่าผมมีเงินเก็บพอสมควรก็เลยไม่ค่อยเดือดร้อน แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือพอหลังจากรัฐประหารมาได้ไม่นานเนี่ยคราวนี้จากที่ว่าก่อนหน้านี้มีนักโทษ112ประมาณ 5-6 คนแค่นั้นคราวนี้ไหลมาเรื่อยๆเลยเรียกว่าอาทิตย์หนึ่งมา1หรือ2คนตลอดมาเรื่อยๆๆๆๆจนถึงกระทั่งถึงประมาณเดือนสิงหามีคนที่โดนคดี112ในแดน1ถึง16คนจากประมาณ 5-6 คนเป็น16คนภายในเวลาแค่3เดือนเท่านั้นเองตอนนั้นที่เข้ามาก็จะมีหลายคนจำชื่อไม่ค่อยได้นะแต่ว่าพอเข้ามาตอนแรกก็คืออยู่แดนหนึ่งหมด แล้วพอเดือนสิงหาอยู่ดีๆก็มีคำสั่งฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาสั่งย้ายเกือบทุกคน เหลือเพียงแค่5คนมั้งถ้าจำไม่ผิดจะมีผมมีสมยศมีคุณเจ๋งดอกจิกมี คุณทอมดันเด แล้วก็ และใครอีกคนไม่รู้จำไม่ได้แล้วตอนนั้นมีแค่5คนนี้ที่ได้อยู่แดนหนึ่งต่อ แล้วก็ที่เหลือก็กระจายหมด แล้วตอนนั้นก็คือพอดีตอนช่วงปี57 58ตอนนั้นผมเริ่มเป็นได้ขยับขึ้นเป็น หัวหน้าโรงเลี้ยงก็คือเป็นเสมียนโรงเลี้ยงน่ะคือคนที่ดูแลโรงอาหารในเรือนจำเนี่ยมันจะมีโรงแต่ละแดนมันจะมีโรงอาหารแต่ว่าแต่ไอ้ที่โรงครัวที่ทำอาหารน่ะจะอยู่ที่แดน8แดนเดียวทำอาหารแล้วทุกเช้า บ่ายได้เที่ยงกับบ่ายเนี่ยจะต้องส่งคนจากแต่ละแดนเนี่ยไปรับอาหารจากโรงครัวที่แดน8มาแจกจ่าย แล้วตอนนั้นมีอยู่วันหนึ่งจำได้ว่าหลังรัฐประหารไม่นานเนี่ย เพราะปกติเนี่ยก็คือประมาณ2 ทุ่ม ก็คือจะมีนักโทษเข้ามาเรื่อยๆจนถึงประมาณจากเพราะว่าเรือนจำเนี่ยมันจะพอศาลตัดสินแล้วไม่ได้ประกันตัวเนี่ยก็จะถูกทยอยส่งมาจากหลายๆศาลศาลรัชดาศาลกรุงเทพใต้ บางทีก็เป็นศาลแขวงทั่วกรุงเทพซึ่งกว่ามันจะทยอยมาทีละศาลทีละศาลจนเสร็จประมาณ ไม่เกิน2 ทุ่มโดยทั่วไปแต่บางทีก็เลยก็มีแต่ไม่ค่อยบ่อยโดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน2 ทุ่มเพราะฉะนั้นผมก็หน้าที่ของผมก็คือจะต้องอยู่รอต้อนรับ นักโทษที่เพิ่งถูกส่งมาจากศาลพวกนี้ก็จะเหมือนกับผมที่มาวันแรกบางคนไม่เคยเข้าคุกมาก่อนเลยไม่รู้เลยว่าจะต้องทำอะไรเราก็เหมือนกับ เราก็ช่วยเหลือในเรื่องของอาหารมาถึงแต่บางคนก็ไม่กินกินไม่ลงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้กินก็มีแล้วมันมีอยู่คืนหนึ่งหลังรัฐประหาร ปรากฏว่าพอ2 ทุ่มเนี่ยผมก็ เข้าห้องตามปกติ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณตี 2อยู่ดีๆก็มีผู้คุมมาเปิดประตูห้องผมแล้วเรียกผมออกไปคนเดียวตอนนั้นผมก็งงว่ามีเรื่องอะไรตี 2ปรากฏว่ามันมีนักโทษเข้ามา ทั้งหมด น่าจะ12คนซึ่งจำไม่ได้ซึ่งตอนนั้นผมงงมากเฮ้ยมีนักโทษส่งมาตอนตี 2เนี่ยนะ ซึ่งปรากฏว่า12คนนั้นก็คือกลุ่มดาวดิน ที่ไป ทำกิจกรรมต้านรัฐประหารแล้วถูกจับแล้วถูกส่งมา ตอนหลังผมก็ได้คุยกับเขาก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมาจากศาลทหารแล้วก็ ถูก คล้ายๆเหมือนอานนท์เนี่ยแหละที่อยู่ๆโดนจับตอนบ่ายแล้วก็ไปส่งศาลตอน 4:30 น.แต่ว่าของกลุ่มดาวดินเนี่ยก็ประมาณนั้นส่งศาลตอนบ่ายๆหลังจากที่เขาปิดศาลแล้วศาลอยู่ๆก็เปิดไต่สวนแบบฉุกเฉินแล้วก็สอบจนถึงตี 2แล้วถึงค่อยส่งมาซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนน่ะผมก็งงว่ามันอะไรเนี่ยทำไมส่งมาตี 2แล้วก็บอกว่าพอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยทางหัวหน้าเขาก็สั่งมาบอกว่าให้ดูแลกลุ่มดาวดินเนี่ยต่างหากโดยเฉพาะเราก็เลยจัดเตรียมอาหารเป็นแบบ พิเศษและแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งโต๊ะสำหรับดาวดินโดยเฉพาะนั่นตอนแรกก็นั่นก็เป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักกับกลุ่มที่ชื่อดาวดิน แล้วต่อมาเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มนักโทษการเมืองเข้ามาเรื่อยๆอานนท์ก็เข้ามา2ครั้ง เข้ามาอีก2ครั้งนะตอนปีประมาณ57 58เนี่ยเข้ามาอีก2ครั้งแต่ว่าเข้ามาเนี่ย เข้ามาแล้วไม่ได้ค้างคืนเลยทั้ง2ครั้งเข้ามาแค่ไม่กี่ชั่วโมงมาจากศาลทหารเหมือนกับมาฝากขังแป๊บหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ได้ออกไม่ได้ค้างคืนเลยไม่ได้ทั้ง2ครั้ง นั่นก็คือเท่ากับผมเนี่ย ได้รู้จักกับได้พบกับอานนท์2ครั้งในเรือนจำ และนี่เป็นครั้งแรกที่คุณอานนท์ได้อยู่ยาวมากกว่า1วัน ได้อยู่ค้างคืนเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ได้อยู่ค้างคืนในเรือนจำซึ่งการที่แกผมเชื่อว่าแกน่าจะปรับตัวได้เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือถ้าคนที่ไม่เคยเข้าเรือนจำมาก่อนเลยนะแล้วเข้าครั้งแล้วโดนจับเข้ามาครั้งแรกแล้วไม่ได้ประกันไม่ได้อะไรเลยไม่มีญาติเยี่ยมอันนั้นน่ะลำบากแน่แต่ว่าตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกแล้วอยู่8วันนั่นน่ะ มันเหมือนอย่างกับว่าเรารู้แล้วว่าในนั้นเป็นยังไงพอเข้ามาครั้งที่2เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรอย่างอานนท์ที่ผมบอกว่าตอนที่ผมอยู่ช่วงปี57 58แกเข้ามา2ครั้งถึงแม้ว่าจะไม่ได้ค้างคืนก็ตามแต่การที่เขาเข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่าเขารู้แล้วว่าในนี้เป็นยังไงแล้วมีภูมิและรู้ว่าจะ ต้องปรับตัวยังไงเพราะฉะนั้นวัน ตอนเนี้ยที่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยที่แกถูกส่งเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าแก เตรียมตัวมาแล้วว่าจะต้องยังไงแต่ที่จะน่าห่วงหน่อยก็คือน้องไม้ เพราะว่าน้องไม้นี่น่าจะยังไม่เคยติดคุกมาก่อน เข้ามาครั้งแรกนี่ก็อาจจะ ลำบากหน่อยแต่พอดี ได้ข่าวมาว่าตอนนี้ผอ.เรือนจำเป็นคุณกฤษ คุณกฤษนี่คือตอนที่ผมก่อนที่จะออกจากเรือนจำอ่ะก็ยังเป็นผอ.คนนี้ก็แสดงว่าคนนี้ก็ยังอยู่ยาวเหมือนกันนะก็ คนนี้เท่าที่ผมรู้จักตอนที่ผมยังอยู่ในเรือนจำแกก็ดีอยู่นะแกไม่ได้เป็นคนที่แบบ สีอะไรเด่นๆเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นแกดูออกกลางๆเพราะฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าผอ.กฤษเป็นคนดูแลเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสองคนแต่ที่น่าห่วงก็คือตอนนี้มันไม่เหมือนกับตอนที่ผมอยู่เพราะตอนนี้มันมีเรื่องของโควิด กลายเป็นว่าห้ามเยี่ยมญาติ2 อาทิตย์เลยซึ่งโอ้โหผมถือว่า หนักนะ ไม่ได้เยี่ยมญาติ2 อาทิตย์เนี่ยแล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องแยกขังเดี่ยวนะถ้ารู้มันไม่เหมือนกับตอนที่ผมอยู่ตอนนั้นยังขังรวม ตอนนี้ไปกลายเป็นว่าขังเดี่ยวแล้วขังเดี่ยวถึง2 อาทิตย์ไม่ได้เยี่ยมญาติไม่ได้พบทนายไม่ได้อะไรเลยเนี่ยผมมองว่าโอ้ถือว่าหนักแต่ว่าสำหรับอานนท์เนี่ยผมเชื่อว่าแกเคยเข้ามา2 ครั้งแล้วน่าจะมีภูมิไม่น่ามีปัญหาแต่ที่น่าห่วงคือน้องไม้และที่สำคัญคืออานนท์กับไม้ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันด้วยน่าจะแยกห้องกันโดยอ้างเรื่องโควิดเนี่ยนะครับก็เลยเป็นห่วงว่าน้องไม้นี่แกจะ ยังไงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็คือ อย่างพรุ่งนี้เนี่ยศาลก็ยังหยุดอีก1 วัน กว่าจะประกันตัวได้อีกทีหนึ่งก็วันอังคารแต่โดยส่วนตัวจากประสบการณ์ผมนะอย่างตอนดาวดินเนี่ยที่เข้ามาตอนนั้นน่ะก็คือพวกเขาอ่ะเลือกที่จะไม่ประกันไอ้วันแรกที่เข้ามาที่ตี 2อ่ะที่เล่าให้ฟังแล้วปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันมีบางคนจำไม่ได้ว่ากี่คนน่าจะมีประมาณ 2-3 คนที่ประกันตัวออกไป แต่ว่าพวกที่เหลือก็คือพวกโรมพวกไผ่อะไรเนี่ยไม่ขอประกันตัว ปรากฏว่าการฝากขังเนี่ยตามกฎหมายนะเขาก็จะฝากขังเป็นผัด7 ผัด สำหรับคดีที่โทษจำคุกเกิน7 ปีขึ้นไปเนี่ยจะฝากขัง7 ผัดผัดละไม่เกิน10ผัดละ12 วัน ครั้งแรกที่เข้ามาเขาก็เลยอยู่จนครบ12 วันพอครบ12 วันตำรวจขอยื่นต่อ ขอฝากขังผัดที่2ปรากฏว่าศาลทหารตอนนั้นไม่อนุญาต ก็เลยได้ออก โดยไม่ต้องประกันเลยชุดนั้นเท่ากับว่าตอนนั้นไผ่ดาวดินอยู่ทั้งหมด12 วันพวกโรมไผ่ดาวดินพวกนั้นเนี่ยอยู่ทั้งหมด12 วันก่อนที่จะได้ออกไปโดยไม่ต้องประกันตัวแต่สำหรับกรณีของอานนท์เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเขาจะโดนจับวันที่7เดือนที่แล้ว นะซึ่งก็คือครบฝากขัง12 วันก็จะไปครบวันที่19ซึ่งตอนนั้นเขาก็ประกันตัวอยู่ ครบฝากขังรอบที่2ก็คือวันที่31ซึ่งเขาก็ได้ประกันตัวอยู่แต่ไอ้ฝากขังครั้งที่3เนี่ยมันจะครบวันที่12เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองว่าจนถึงวันที่12เนี่ยไม่ต้องลุ้นแน่นอนไม่ได้ประกัน แล้วจะไปพบฝากขังอีก12 วันอีกทีก็คือวันที่24ซึ่งผมมองว่าไอ้รอบที่4เนี่ย น่าจะได้ไอ้รอบ3นี่คิดว่าไม่น่าได้เพราะว่าเป้าหมายของเขาคือต้องการจะคุมขังไม่ให้เกิดไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวในวันที่19เขาไม่ได้กลัวม็อบธรรมศาสตร์หรอกเขากลัวที่อานนท์ไปประกาศว่าจะไปบุก จะไปยึดสนามหลวงนั่นเขากลัวตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็คือ ใช่เพราะฉะนั้นผมก็เลยมั่นใจว่าไอ้ที่ฝากขังรอบ3เนี่ยวันที่10น่าจะวันที่12เนี่ยนะน่าจะไม่ได้ประกันตัว แต่ไอ้ที่ฝากขังครั้งผลัดที่4เนี่ยวันที่24เนี่ยคิดว่าน่าจะได้เพราะมันเลยวันที่19ไปแล้ว คิดว่าน่าจะไปได้รอบนั้นเพราะฉะนั้นผมมองว่า ในความคิดผมนะผมมองว่าถ้าคุณคิดจะสู้ ไอ้เรื่องนักเคลื่อนไหวกับเรื่องคุกมันเป็นของคู่กัน ถ้าคุณคิดจะสู้คุณต้องทำใจไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งคุณต้องเข้าคุกมันเหมือนกับคุณเรียนแล้วคุณจะต้องผ่านการฝึกงาน ยังไงถ้าคุณไม่เคยฝึกงานไม่เคย มา ทำงานจริงๆคุณไม่มีทางจบหลักสูตรนี่ก็เหมือนกันถ้าคุณคิดจะเป็นนักเคลื่อนไหวนะยังไงคุณหนีไม่พ้นคุกคุกมันเหมือนเป็นอีกวิชาหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องเรียนเพื่อที่จะได้จบหลักสูตรเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นบททดสอบแต่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยก็เท่ากับว่าอานนท์อาจจะต้องอยู่ในคุกสักประมาณครึ่งเดือนแล้วถึงได้ออกนะก็เลยสำหรับอานนท์ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะแกก็เคยเฉียดคุกมา2 ครั้งไม่น่าจะมีปัญหาแต่ไม้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ แต่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าทางบ้านเขาอาจจะมีสภาพชีวิตอยู่ อาจจะคุณอาจจะ ด้วยชีวิตต่างจังหวัดนะผมก็ไม่รู้เขาอยู่ยังไงเขาอาจจะพอปรับได้ก็ได้แต่เท่าที่ดูแล้วคิดว่าไม่น่าห่วงโดยเฉพาะตอนนี้เป็นผอ.ก็คือคุณกฤษเนี่ยแกค่อนข้าง เป็นกลางตอนผมอยู่ผมรู้ว่าคนนี้โอเคอยู่ใช้ได้พอวางใจได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก็อยากจะฝากให้2คนนะครับก็คือให้อดทนหน่อยเพราะเชื่อว่าคงต้องอยู่ถึงสักประมาณวันที่24ถึงจะได้ประกันตัวออกมานะครับก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณมาก